ถึงขั้นตอนแรกก่อนนะครับ อันนี้เป็นการชาร์จนะครับ ชาร์จเสียบเข้ารูขวานะครับ กด0นะครับ ตั้ง0ถ้า กดลงล่างนะครับ คือการที่ลูกค้าต้องหาสาย AC นะครับ มาต่อ เพื่อ ใช้ไฟนะครับ สายตัวนี้ไม่ได้แถมนะครับ แต่สายชาร์จแถมนะฮะ สำหรับตัวนี้จะเป็นการใช้ไฟบ้านเวลาที่เราลากออกไป ตามสนามนะครับ แล้วเราต้องการใช้ไฟบ้าน ซึ่งเอาจริงๆเป็นไปไม่ได้ครับที่เราจะ <coughs> ต่อไฟเข้าไปยิงในสนาม สายตัวนี้จึงไม่จำเป็นนะครับ <coughs> การจะใช้งานก็คือ ใช้เป็น1ขีดนะครับ ตัวนี้เป็นการใช้งานในสนามใช้แบตเตอรี่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นใช้สายจะกด2ขีด ไม่ได้ใช้แบตทวนนะครับตามนี้ ส่วนรีโมทนะครับ กดปิดกดเปิดกดค้างครับ อันนี้คือแบต สีเหลืองนะครับ เรายังไม่ได้เสียบ ถ้าเราเสียบแล้วนะฮะ จะเกิดการชาร์จเกิดขึ้นนะครับ จะกลายเป็นสีแดง นะครับ เวลาเลิกใช้นะครับ ก็กดกลับมาที่ศูนย์นะครับ เพื่อให้เครื่องปิดการทำงาน แล้วก็เสียบชาร์จค้างคืนได้ครับ ดูนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เพลย์นะ ผมจะยืนระยะไกล นะครับ ยืนระยะไกล อันนี้ประมาณ ดูจากสายตาประมาณ 15 เมตรนะครับ ถึงเกือบ 20 เมตร นะครับ ผมจะเพลย์ให้ดู เดี๋ยวห่างไปอีก เพลย์นะครับ ได้ยินเสียงนะฮะ เพลย์ปิ๊บเข้าไป ไปดูนะครับว่าเครื่องทำงานไหมนะฮะ เครื่องทำงานแล้วนะครับ แสดงว่ารีโมทใช้ระยะไกลได้ปกติครับ อันนี้ผมจะดึงสายออกนะครับ แล้วเราก็มาเทสงานกัน อันนี้เป็นรุ่นปรับปรุงใหม่นะครับ มีบอก ปริมาณแบตเตอรี่ ที่เหลืออยู่นะครับ ใช้ไฟ 12.2 โวลต์ที่แบตเตอรี่ ตัวนี้นะฮะ Play นี่นะครับ Play สมมติว่าลูกค้ากดฟังก์ชัน Speed นะครับ เพิ่ม Speed ก็จะมีขีดบอกนะครับ แรงขึ้นเครื่องก็จะแรงขึ้นนะฮะ เสียงจะดังขึ้น ครับ ได้ทั้งหมดเต็มแม็กนะครับ เสียงก็จะเบาลงนะครับ มาถึงตัวนี้นะฮะเรา stop แล้วก็หยุด stop เครื่องก็จะหยุด play ใหม่นะครับ นะฮะตัวนี้ก็จะหมุนนะครับทำงาน โดยการจ่ายบอลเข้าไป ส่วนตัวนี้นะครับฟังก์ชัน ต่างๆเดี๋ยวอธิบายทีหลังครับเดี๋ยว test บอลให้ดูก่อนนะฮะ2ลูก ครับดูนะฮะ นะครับบอลจะออกไปนะ ไปแล้วครับลูกหนึ่ง ไปแล้ว ครับ ยิงแรงครับ ครับวันนี้ก็วันที่30กันยานะครับ67 2567ครับ30กันยาครับเวลาประมาณเที่ยงครับ อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบเกี่ยวกับการ แจกจ่าย3จุดนะครับ2จุดก็ได้3จุดก็ได้เห็นไหมครับเครื่องก็จะส่าย Frequency นะครับคือความถี่ในการป้อนบอล ตัวนี้จะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็น5 6 7 8 9ได้9ระดับนะครับ หมุนเร็วนะฮะ ถ้าเป็นโหมดอื่นนะครับจะหมุนสม่ำเสมอครับเช่นโหมดนี้ฮะ โหมดจุดเดียวจะหมุนไปเรื่อยๆเลยครับ เราต้องการให้บอลตกทางซ้าย มันก็จะปรับตรงนี้นะฮะ ซ้ายต้องการให้บอลตกขวา ก็จะหมุนขวาครับ สมมติผม frequency มากมันก็จะเปลืองแบตมากนะครับเราลดระดับ frequency ครับ ส่วนตัวนี้นะฮะ เป็นปรับ2จุดซ้ายก็ได้2จุดขวาก็ได้ครับ หรือ3จุดก็ได้บอลดูบอลจ่ายนะครับ จ่ายตรงกลาง จ่ายขวา จ่ายกลาง จ่ายซ้ายครับ มาดูโหมดอื่นกันบ้างครับ โหมด horizontal นะครับ โหมด vertical นะครับ vertical นี่นะครับ สามารถกระจายได้เป็นตัว V ก็ได้ครับ หรือ2จุดบนล่างก็ได้ครับ หรือกระจายรูปทรงตัว V ดูนะครับเครื่องก็จะจ่ายบอลทำงาน ลงได้ด้วยนะครับ ก็คือใกล้เน็ตนะฮะแล้วก็ baseline ครับ ส่วนตัวนี้ครับ กระจายหลายจุดนะฮะ5จุดเลย อันนี้เอาไว้ซ้อมนะครับซ้อมวิ่งซ้อมขาครับดีมากเลยฮะ ครับส่วนตัวนี้นะครับ เป็นการกระจาย แรนดอมเลยฮะ เครื่องจะไม่บอกนะครับว่าจะส่งบอลไปทางไหน เครื่องจะกระจายแรนดอมเองนะครับดูนะครับ ปรับได้แค่ครั้งเดียวครับจะกระจายแรนดอม เราก็จะไม่รู้นะครับบนล่างกลางต่ำ ส่วนตัวนี้นะครับ ครับตามรูปเลยครับจะกระจายบอล ครับ ต่อไปเป็น back spin top spin นะครับ ใช้ rotate ครับ อันนี้ลูกศรขึ้นนะครับ ดูนะครับ ลูกศรขึ้น top spin นะฮะ top spin แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คือด้านบนตัวลูกกลิ้งด้านบนจะหมุนเร็วกว่าด้านล่างนะฮะ ถ้าเป็น top spin กดไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะวนกลับมาที่ศูนย์เริ่มต้น ส่วน rotate นะครับ คือการ back spin back spin นะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะ rotate กลับมาที่ศูนย์ ถ้าเราจะเล่น top spin ให้เรากด back spin มาที่ศูนย์ก่อน ในทางตรงข้ามถ้าเราจะเล่น back spin ก็เรากด top spin ให้ top spin กลับมาที่ศูนย์ก่อนนะครับ ปึ๊บ แบบนี้ฮะ speed นะครับ ก็แจ้งไปแล้วนะครับ โอเคครับผม ครับ อันนี้คือการเซตค่าให้ play นะฮะ อันนี้คือตก baseline ตกลึกเรื่อยๆนะครับ ถ้าตกท้ายคอร์ดก็ก้มลงเรื่อยๆ เครื่องก็จะก้มลงนะฮะ ประมาณนี้ครับ ก็ stop นะฮะ ก็จบแล้วนะครับกับการสาธิตการใช้เครื่อง Perfect Partner ครับ ยี่ห้อ Perfect Partner นะครับ รุ่น 1801 ครับ เครื่องยิงลูกเทนนิสครับ ใช้งานได้ดีครับสำหรับฝึกซ้อมสำหรับโค้ชสำหรับผู้เล่นหลายคนก็ได้ครับ หรือครั้งละ 1 คนก็ได้ครับเล่นถ้าใครไม่มี partner นะฮะ หรือต้องการฝึกขาฝึกเปลี่ยนวง ฝึกมาตรฐานของการตี ใช้เครื่องนี้ดีแน่นอนครับ ขอบคุณครับ